เลาะเปลือกออกเจ้า เอามากระสอบเดียว <laughs> เอากระสอบมากระสอบเดียว สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้นะเจ้า ก่ำลังซอยหน่อไม้อยู่นะเจ้า จะแป๋งหน่อไม้ขวบนะเจ้า ไปเอาหน่อไม้มาจากในป่าเจ้า มาซอย เปิ้นฮ้องว่าหยังเนาะ มาซอย เปิ้นฮ้องหยัง มะฮ้อนเจ้า กำเมืองมะฮ้อน มาฮ้อ เออ มาฮ้อ จะมีสองคมฮ้อเจ้า เอาหน่อไม้คือซอยหน่อไม้นะเจ้า คือซอยหน่อไม้ เขาบอกฮ้อคือซอยหน่อไม้ โอ้ ไฮโซเนาะ คนเมืองนี่นะ ฮ้อหน่อไม้ ซอยอะเจ้า ปานเป๋นบางๆ อะเจ้า ความจริงฮ้อเนี่ยเปิ้นมีเครื่องเลยครับ ก็
เครื่องฮ้อก๋อย
เครื่องฮ้อก๋อยอะเจ้า เครื่องฮ้อก๋อยกับน้ำแข็งใสนะเจ้า มีมีดคมเลยนะ เนี่ยเจ้า ถุงไฟถุงไม้นะ เจ้า จะใจ๊มีด จะใจ๊มีดสองคมนี่เลย
ฮ้อก็มีนะ
ฮ้อก็มีกะ
อ๋อ ไม่มีดไม่มี
ไม่มี มีอะไร แต่งามขนาดเจ้า งามขนาดอะ ขาวจั๊วะเลย สดๆ เจ้า ไปจากในป่า เขาเจ้ายังได้อาบน้ำไปไหนนี่นะ มาถึงอย่างเงี้ย เจ้า ได้อาบน้ำเสีย มาถึงอย่างเงี้ยเลย หลังจากฮ้อเรียบร้อยนะเจ้า เฮาก็เอามาใส่กะละมังใส่เป๊ไว้นะเจ้า แจ้น้ำสะอาดเจ้า คือต๋อนเนี้ยคือน้ำ แจ้น้ำฝนเจ้า แจ้ไว้ในกะละมังเจ้า แจ้ไว้นึ่งคืนเจ้า วันพูกถึงจะเอามาอันกั้นเกล็ดแล้วก็หมักไว้เจ้า อันนี้เรียบร้อยแล้วเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า วันพูกก็มาเยียะกั๋นใหม่ อันนี้ก่ำลังจะเยียะหน่อไม้ส้มนะเจ้า เยียะหน่อไม้ส้มนี่ยายมาตักเอาน้ำเนี่ยเจ้า น้ำตี้เปิ้นแจ้ข้าวเจ้า แจ้ข้าวก็คืออันข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวตี้คนเหนือเปิ้นจะแจ้ข้าวไว้นึ่งคืนเจ้า แล้วคืนนึ่งก็จะแจ้ข้าวไว้ แล้วก็วันพูกถึงจะมานึ่งเนี่ยเจ้า น้ำแจ้ข้าวนะเจ้า แต่ว่าคนภาคกลางเปิ้นก็จะเอาจะอู้ว่าน้ำซาวข้าวนะเจ้า น้ำซาวข้าวนะ แต่เฮาอู้น้ำแจ้ข้าวนั่นแหละ แจ้ข้าวอันข้าวเหนียวเฮาเนี่ยเจ้า นี่ก็เฮาก็แจ่ละไว้ มันผูกก็จะส้มแต่ก็ได้
เออมันผูกกับส้มมันผูกก็ได้กิน
ผูกก็ส้มอ๋อผูกก็จะส้มผูกก็ได้กินแล้วนะเจ้าเนี่ยผูกก็ไปแกงได้เลยจ้ะจะส้มโจ๊ะโลเลยนะจะส้มเลยเจ้า
ผูกจะเก่งใช่ไหมควบเออน้องไม่ควบน้องนั่นเก่งใช้ให้เธอ
เออผูกแกงใส่เห็ดถอบนะเจ้านะเออเจ้าเนี่ยเจ้าอันนี้เรียบร้อยแล้วเจ้ายาย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เจ้าอันนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าเก็บไว้ในกับนะเจ้า ไว้ในโถเจ้าโถเก็บไว้เวลากินก็ไปแบ่งกินนะ เจ้า ปิดฝาไว้ ถ้าส้มแล้วไปใส่ตู้เย็นได้ก็ยายหรือว่าต้องไว้ตั้งนอกใส่ตู้เย็นไว้เนาะจะได้อยู่เมินจ้ะก่อน
เจ้า เจ้า ใช้ในตู้เย็นหน่อย
เจ้า เรียบร้อยเจ้าอันนี้หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนะเจ้าตีอันคุณยายทำนะเจ้า ทำไว้นะเจ้าเนาะแจ่น้ำเจ้าแจ่น้ำได้2 คืนเจ้า แจ่น้ำได้2 คืน จิ้มพอแล้วมันส้มแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้มาเขาจะมาต้มเจ้าต้มเก็บใส่ในตู้เย็นถ้าว่าถ้าเขาไว้อย่างอันนะเจ้าแจ่ไว้อย่างอันมันจะส้มหนักขึ้นจะจนกินต้มได้นะเจ้าเดี๋ยวจะเอามาต้มเจ้าต้มแล้วก็รอเย็นแล้วก็จะมัดถุงไว้ในตู้เย็นเจ้าเวลาจะกินก็เอามาแจ่ได้เลยนะเจ้าเนาะ เป็นการเก็บอาหารที่สุดยอดมากเจ้าถนอมอาหาร เก็บกินไว้ใจนะเจ้าเนาะ ยามตีอันน้ำใบหายากนะเจ้า อันนี้ไปแกงก็ได้นะเจ้าเอามาแกงใส่ทอบก็ได้ย้ำก็ได้เจ้า ย้ำอันย้ำติ่มมันมีนานนะเจ้า ย้ำหน่อไม้ส้มก็ได้เจ้า กับอันมะเขือพลอยหานะมะเขือกรอบหาอุ้ยล้ำขนาดเจ้า นี่หน่อไม้โอนะเจ้า แกงหน่อไม้โอ โอนะเจ้าแกงหน่อไม้โอ เนี่ยใส่เขา ใส่น้ำใส่น้ำฝนนะเจ้าน้ำสะอาด แก่ไว้ใส่เกลือใส่อย่างก็ยาย ใส่เนาะ
โอ
มันโอ
มันโอถ้ามันโอแล้ว
โอแล้ว
จะสักสองคืนสักสองคืนเขาก็มาต้มเอามาต้มเจ้า
โอแล้วโอแล้วนี่คือจะไหนคือมันย้มกะ โอนี่คือหมายถึง
ถือมันย้มแล้ว
อ๋อมันย้มเลยเนาะโอมันโอแล้ว
มันย้มแล้วมันสาบโอโตแล้ว
อ๋อมันสาบโอโตแล้วไอ้เนาะ
มันโอเรามันก็โอ
อ๋อ
มันสาบโอแล้วเขาก็มาต้ม
อ๋อ น้ำไม้โอนี่ น้ำไม้โอนี่มาจากกระบะสาบโอโตเลยเนาะ
เจ้า เอามาต้ม
มาต้มอ๋อไว้สัก2
เจ้า
คืน 3 คืนนะเจ้า
เจ้า
อันนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าเดี๋ยวปิดฝาไว้ได้เลยจ้ะก่อน
ร้อย เจ้าปิดฝาไปเลยเจ้า
ปิดฝา อันนี้นะจ๊ะส่วนอันนี้ก็คือ หน่อไม้โอนะเจ้าตีแม่เอาเป็นหางเนาะแล้วก็ใจมีดซับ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 เจ้าให้เป็นหางหน่อไม้โอนี่กินกับน้ำพริกป่นนะเจ้า ถ้าสับโอโตแล้วก็เอามาต้มเจ้า เอามาต้ม แล้วก็อันใส่ถุงไว้เจ้าหรือว่าใส่กับใส่อย่างไว้ในตู้เย็นนะเจ้า เอามากินได้นะเจ้า หน่อไม้โอเขาอยู่ได้เมินนะเจ้า หน่อไม้โอนี่ก็อยู่ได้เป็นปีนะเจ้า ต้มแล้วเฮาก็ใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
ใส่ถุงห้อยไว้ได้ ต้องไว้ในตู้เย็นได้ก่อ
บ่ ห้อยไว้
อ๋อ
ห้อยไว้ตังนอก
ห้อยไว้ตังนอกก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ตี้เฮากิ๋น เฮาก็ใส่ตู้เย็นกั๋นไว้ คือเฮาเมี้ยนนักเนาะ แต่ถ้าเยียะนักก็ใส่ห้อยถุงห้อยมัดปาก หื้อลมเข้าเนาะ หื้ออากาศเข้า อันนี้ใส่กับน้ำพริกป่นเนาะ
เจ้า กับน้ำพริกป่น กับน้ำพริกห้าปลาสลาก
อ๋อ น้ำพริกห้าปลาสลากนะเจ้า มันก็จะสาบโอโต สาบส้ม สาบโอโตแหน้อยเจ้า อันนี้ลำขนาดเลยนะเจ้า อันนี้เมนูพิเศษเลยนะ อันนี้ข้าเจ้ามักขนาดเจ้า น้ำพริกโอเนี่ยนะ น้ำพริกหน่อไม้โอเจ้า คุณยายตักออกจากนี่แหละเจ้า ต้องรอเย็นก่อนนะยายเนาะ
เจ้า
งามน่ากิ๋นมากเจ้า ห่อนๆๆ ก่ำลังออกมาเจ้า เป๋นหางนี่เลย โอ้โห ห่อน เจ้า งามก็น่ากิ๋นมากเลย น่ากิ๋นก็ดึงกิ๋นเป๋นเส้นเป๋นเส้นเนี่ยเจ้า ดึงออกมากิ๋นเป๋นเส้นเส้น หอมสดเนาะ เจ้า อันนี้นี่คลิปอันนึ่งก็แป๋งหน่อไม้โอนะเจ้า หน่อไม้โอเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ขอบคุณเจ้า นี่นะเจ้า หน่อไม้ตี้เฮาแจ่น้ำเปล่าไว้ตะวานะเจ้า ได้ 1 คืนเนาะ ต๋อนนี้ก็เอามาบีบนะเจ้า บีบเอาน้ำออก บีบเอาน้ำออก
บีบเอาน้ำออกก็จะหมักเกลือ
อ๋อ เราจะหมักเกลืออะไร หมักเกลือนี่ก็หมักต่อก็ใจ๊ได้เลยกะเจ้า
พอหมักเกลือแล้วก็เอาน้ำอุ่ง
อ๋อ ใส่น้ำมะอุง ในมะอุงนี่เจ้า แต่ว่าเต็มนี่เนาะ เกิ่งนี่เนาะ เกิ่งนี่เลยนะ
เจ้า
แต่พอแจ่ได้ 1 คืน หยอบเจ้า มันจะหยอบ เหลือน้อยเดียวนี่ แต่หยอบเหลือน้อยแยะ <laughs> โอ้
ขาวดิ
ขาวจะก็แจ่ไว้แล้ว แต่ขาว ขาวแต่น่ากิ๋นขนาดเลย เดี๋ยวขอดมก่อน เริ่มสาบโอ สาบอันนี้แล้วนะ
เจ้า
หน่อไม้ส้มแล้ว สาบส้มแล้วเนาะ จิ้มได้ก่อนนี่ยาย แต่มันจะจางนะ หืน หืนกั๋น รสชาติหืนมีเลยเหรอ รสชาติหืนมีเลย อันนี้ใส่หยังก่อ ใส่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือนะเจ้า เกลืออันนี้ เกลือเม็ด นะ เปิดไฟให้หน่อย อ่ะ แถมแรงมืดหน่อย <laughs> กั้นแหละ ต้องกั้นมันก็ยาย
กั้นมันเกลือเข้า
โอ้ หื้อเกลือเข้ากับหน่อไม้เนาะ หื้อมันส้มขึ้นเนาะ
เจ้า
แล้วก็ อ๋อ เข้าใจ๋ละ เข้าใจ๋ละ วิธีก๋านถนอมอาหารก็คือก๋านหมักดองโดยก๋านใจ๊เกลือ ใจ้ก่อ เกลือถนอมอาหาร นี่ก็เปิ้นเยียะจิ้นเกลืออย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ จิ้นเกลือของอัน อย่างก่อน ผักกาดดองของมันก็ใส่เกลือตั้งนั้นเกลือเม็ดตั้งนั้นเนาะ
เจ้า
น้องเข้าใจละ
ก็เกียโฟนแต้มได้ถึงนั้น เป็นมักไอโอดีน
เกลือป่น อ๋อเกลือป่นใจมันตายอู้พอกัดแล้วโยมเลยเนาะโยมปุ๊บๆเลย
จานโอดิน จานโอดิน
ก็น่ากินขนาดเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาใส่หม้อโอ่งนี่นะจ๊ะหม้อโอ่งนี่นะเออ
โอ่งไหกระเทียม
เออมันห้องโอ่งไห่กระเทียมกะเนี่ยอย่างถึงห้องโอ่งไห่กระเทียม
เจ้า จิ๋วมันจะอัน
อ๋อจีจะอัน อ๋อน้ำล้างข้าวนะเจ้าน้ำล้างข้าวคือน้ำซาวข้าวนะเจ้าน้ำเหี้ยข้าวเนี่ยนะบ้านเขาห้องน้ำเหี้ยข้าวเนาะ
มาหลัง
น้ำซาวข้าวมามักนะเจ้ามาแจ่เนาะ อ๋อ อัน ผักกาดดองกับเนี่ยเนาะใจก่อนผักกาดดองกับใจอันนี้แล้วเนาะ ผักกาดดองกับใจน้ำซาวข้าวเนี่ยเนาะ
เจ้า น้ำเข้ามาประมาณให้น้ำเช้าเข้าน้ำข้าวสารเข้ามาล้างเอา
อ๋อ น้ำข้าวสารอ๋อล้างน้ำข้าวสารกะ
เจ้า
อ๋อก็เข้าใจว่าเป็นน้ำตีแจ่ข้าวถึงใจเนาะ
เจ้า
อ๋อล้างข้าวสาร ใจน้ำตีแจ่ข้าวข้ามคืนเนี่ยเนาะ
เจ้าล้างใจ
จะอ๋อ
เอาเข้ามาล้าง
เอาข้าวสารมาล้าง
เจ้า จับละ
จับละจิ้มจิ้มได้กะจิ้มจะได้จิ้มน้ำกะ
เจ้าจิ้มได้เลย เจ้า
อ๋อ จับเกลือขนาดเจ้า บีบน้ำตะกะยาย
เจ้าบีบน้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะเต็กลง
อ๋อเดี๋ยวจะเต็กลงคือมันแน่นเนี่ยเนาะอ๋อเจ้า
มันแน่น เจ้า
เต็กขึ้นแน่นแล้วก็ ต้องน้ำตีเหลือต้องเทใส่กะยาย
เจ้า
แต่น้องชอบเนี่ยล้ำขนาดเจ้า ขนาดมาได้นี่เดียวนะ ยังว่าอันนี้ก็แกงได้ก่อนเนาะ
เจ้า
ส้มแล้วนะ
เจ้า
ส้มนะ เหมาะขนาดเจ้า ตอนที่ของแกงได้นะ ถ้ามันสักคืนนี่จะส้มหนักเลยนี่เนาะ เดี๋ยวยายจะซองเป๊กลงแล้วใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ปิดฝาซองซุปเนาะ นี่ต้องตักน้ำเขาใส่นะเจ้า ตักน้ำให้มันเต็มก็ยายให้มันท่วมแหละ
เจ้าข้างหน้ามันท่วม
อ๋อตักน้ำให้ท่วม ตักน้ำให้ท่วมเสร็จก็เดี๋ยวก็ปิดอันนี้ได้แล้วเนาะ ปิดซองแซว
ท่วมแล้วเนี่ยนะ
ท่วมเลยเนาะอ๋อเจ้า
เรียบร้อยแล้ว
โอ้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยเจ้า
หน่อไม้ขวบนะเจ้าฝีมือยายคำนะเจ้าเป็นเซตที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เรียบร้อยแล้วอันนี้เขาก็ไว้กินได้ทั้งปีเลยนะยายเนาะ
เจ้าก็กินทั้งปีเลย
ไว้กินได้ทั้งปีเลยเจ้าโอเคอันสุดยอดเลยแหละเจ้าสำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าข้าเจ้าก็ใหม่กันคำนะเจ้าก็ขอจบตัวอี้ก่อนนะเจ้าฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ช่องของคนเมืองเหนือ
สุดยอด
Family ด้วยนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย